สวัสดีครับวันนี้เจ๊กจะพามาทำออส่วน วิธีทำง่ายๆสามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับหอยนางรมสองร้อยกรัม ไข่ไก่สามฟองแป้งมันสำปะหลังหกสิบกรัมถั่วงอกสองร้อยกรัมน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาแท้หนึ่งช้อนชาพริกไทยป่นหนึ่งช้อนชาต้นหอมซอยสองต้น เริ่มทำกันได้เลยครับให้เราเตรียมกะละมังผสมมา ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น น้ำเปล่า แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่หอยนางรมลงไป แล้วให้เราพักไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปผัดถั่วงอกกันครับ ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่ถั่วงอกลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วผัดถั่วงอกให้สลด ไม่ต้องผัดให้เขาสุกมากนะครับเดี๋ยวถั่วงอกเขาจะไม่กรอบ พอถั่วงอกของเราสลดแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วนำไปใส่จานครับ พอเราผัดถั่วงอกเสร็จแล้วก็ให้เราตั้งกระทะอีกรอบหนึ่งจุดไฟใช้ไฟกลางแล้วให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วให้เราใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็ยีให้ไข่ไก่แตก พอไข่ไก่สุกได้ระดับนี้ก็ให้เราใส่หอยนางรมลงไป ก่อนจะใส่ก็คนๆก่อนนะครับ เทลงไปได้เลย พอแป้งของเราเริ่มเซ็ตตัวก็เริ่มคนได้เลยครับ คนเบาๆนะครับ พอแป้งของเราสุกใสขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เราโรยต้นหอมลงไป ยังไม่ต้องโรยหมดนะครับเหลือไว้แต่งหน้าเขาด้วย แค่นี้พอแล้วครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ ตอนนี้แป้งและหอยของเราก็สุกแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย นำมาเทใส่จานถั่วงอกที่เราผัดไว้ โอ้โหสีสันน่าทานมากๆจานใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วเราก็โรยต้นหอมเพิ่มเติมไว้ด้านบนครับตกแต่งให้สวยงาม อือหือ ตอนนี้ออส่วนของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ น้ำจิ้มออส่วนก็ไม่ยากครับ ให้เราเตรียมน้ำจิ้มไก่มาสองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในถ้วยได้เลยครับ และซอสพริกอีกสองช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำจิ้มออส่วนก็คือน้ำจิ้มไก่และซอสพริกนะครับ ผสมเข้าด้วยกันในอัตราส่วนเท่าๆกัน วันนี้แจ็คใช้อย่างละสองช้อนโต๊ะครับ พอคนเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำจิ้มออส่วน คราวนี้เรามาชิมกันได้เลยครับ อือหือ นี่นะครับ หอยของเรา ใหญ่ๆตึงๆเลย ทานคู่กับน้ำจิ้มนะ อืม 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 อร่อยมากเลยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้ทำกินหรือทำขายก็ได้ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ